สวัสดีครับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พบกับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม มื้อนี้ผมก็มีเรื่องคาใจ แล้วก็มีน้องๆ พี่ๆ เพิ่นก็คาใจคือกันครับ เหตุก็เพราะว่าตอนที่ผมไปหาปลาเนาะครับเนาะ ผมก็เลยไปได้มะพร้าวลูกนี้ลูกนี้มา ก็ได้คุยกันว่า เอ๊ะ มันกว่ามันสิเกิดหน่อขึ้นมานี่ มันใช้เวลาจักเดือนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็อยากถามผู้รู้เนาะครับเนาะ ผู้รู้ที่เคยรู้ว่า ไอ้มะพร้าวที่มันร่วงมันหล่นลงมาจากต้นมันเนี่ย มันใช้เวลาจักมื้อจักวันเพื่อมันสิได้หน่อแบบนี้ นี่ๆๆ ครับ หน่อแบบนี้ ก็เลยมาคุยกันว่า มันใช้เวลาจักเดือนหรือว่าจักวัน มันจั่งสิเป็นหน่อแนวนี้เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีความรู้ก็ค่อยช่วยคอมเมนต์ตอบให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ช่วยคอมเมนต์ให้ผมเบิ่งแหน่ครับ พอสิได้รู้กระจ่างเนาะครับเนาะ แล้วก็ผม แล้วก็น้องๆ พี่ๆ สิได้รู้เนาะครับเนาะ ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนแหน่เด้อครับเด้อ ตอบให้ผมแหน่เด้อครับ ตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ครับ กำลังเว้ากันบ่ลงตัวเนาะครับเนาะ ว่ามันได้ใช้เวลาจักเดือน แต่ว่าผมว่าหลายเดือนอยู่ ไปแล้วก็ไปไล่ อันนี้ต้นบักยอเนาะครับเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าต้นยอเนาะครับเนาะ เขาว่ามันตำกินได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็บ่เคยตำ แต่ว่าเคยเห็นอยู่บ้านเฮา เคยเห็นอยู่เนาะครับเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นบักยอ แต่ว่าตำบ่ฮู้ว่ารสชาติมันสิออกมาแบบใดเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเคยตำเคยกินบักยอนี่ก็ช่วยคอมเมนต์ในช่องผมแหน่เด้อครับเด้อ ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนแหน่เด้อครับเด้อ ที่เข้ามาฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ อันนี้มะยอแล้วครับเด้อ เขาว่ามันตำกินได้ แต่ว่าผมบ่เคยกินจักเทื่อว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ อันนี้เอามาเก็บแล้วก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันกินได้ แต่ว่าผมก็บ่เคยกิน ฝากด้วยนะครับ